นะครับหกคนเหลือหนึ่งใส่นี่โอเค one two three one two three โอเคอ่า นะครับ พี่ยกได้ไหมพี่ยกพร้อมไหมพี่ยกไม่พร้อมเหรอพี่ยกมาจากเชียงรายเชียงใหม่ใช่ไหมมาพี่บ้านเนี่ยมาเพื่อเป็นการเสียเวลาอ่าโอเคทุกคนพร้อมนะฮะเหลือใครอีก one two three four ขออีกสามคน เดี๋ยวใครชุดคุยชุดคุยชุด three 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 one two three three นะ three เอ๊ะเราสองตัวไปนะ มีนะมีนะ
Remember, yeah.
หนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดโอเคครบแล้ว เจ็ดคนครบแล้วเชิญเชิญโอเค please stand อ่า โอเค เซเว่นโอเคไหมเจ็ดคนมาเดินยืนรอบเลยครับยืนรอบยืนรอบนะครับยืนรอบยืนรอบยืนรอบคนนี้เจ็ดคนโอเค นะสองสี่หกเจ็ดเดี๋ยวขออนุญาตนิดนึงนะฮะเอ่อ อ่ะชิคก็คุยอ่ะคุยอะไรเกียนะฮะอ่ะโอเคนะครับครบยัง อ่ะออก อ่ะออกสองได้โอเคออกสองได้โอเคไม่เป็นไรอ่านะฮะ เล่นพร้อมนะมีเพลงใหม่สนุกสนุกก็เปลี่ยนเพลงได้นะคะเตรียมเพลงไว้เลยนะฮะนะฮะ อ่าพร้อมแล้วเปิดเพลงนะ มีบางระจันไหมบางระจันบางระจันน้องชอบร้อง จัดไปบางระจันให้น้องหน่อยอ่า บางระจันอายุเพชร เอา ได้ฮะน้องบอกว่าขอบางระจันพี่พายบอกมันมันเลยใช่ไหม พี่พายบอกกำลังเข้าที่เลยอ่ะนะฮะกำลังได้ที่เลยจะไปต่อเลยนะพี่พายบอก นะฮะขอเพลงบางระจันหน่อยนะโอเคเริ่ม สวยไหม เดี๋ยว ยัง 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 เดี๋ยวเดี๋ยว ผิดพลาดทางเทคนิคเล็กน้อย กราบขออภัยเวลาหัวหน้าแฟนคลับที่น่ารักทุกท่านด้วย นะฮะทีมงาน Are you ready? ปึ๊บ เกมจะให้เสียชื่อ
蓝蓝天空满
ต้องวนนะฮะต้องวนนะฮะต้องเดินวนนะฮะ ต้องเดินวนนะ ต้องเดินวนนะ เดี๋ยวเดี๋ยว
速度紧张。
แพ้ก็คือแพ้มาเนี่ยแกมีของรางวัลมอบให้ผู้แพ้ไหมมามาเลยที่ไป มามา แพ้แล้วโพสต์นานๆทีด้วย นะฮะพี่แจนครับขอมอบของสมน้ำหน้าคุณให้กับทั้งสองด้วย เดี๋ยว อ่ามา เอาละครับทุกคนจ๋ามอบของรางวัลให้มอบของสมน้ำหน้าคุณให้กับทั้งสองด้วย ช่วยมาโลเลยนะครับ
ช่วย follow เพจ Free Fun Caramel
โอเค นะฮะ
น้องสุยาไปถ่ายที่นี่มาค่ะ
โอ้น่ารักครับ
ช่วย follow หน่อยนะคะ
โอเค ชื่ออะไรนะ
สมน้ำหน้าคุณและของสมน้ำหน้า
อ่ะมาไม่เดี๋ยวเร็วเร็วค่อยเสียเสียเวลามาไม่เร็วทั้งสองคนเราฝากติดตามนะครับเพจในส่วนนี้ด้วย นะครับให้กับน้องเล็กก็เสียงปรบมือกับน้องเล็กที่พบหน่อยเร็ว อ่า มาคุยกัน คุยกันเอา นะ เฮสแซกโอเค สวัสดีครับเจ๊ครับสวัสดีครับเดี๋ยวคุณแจ๊คเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อน เอา อ่า ยาวไปยาวไปเจ๊ยาวไป
蓝蓝天空东边
ยังยังยัง
。
จริงนะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว นะฮะทำไมไม่เก่งเหมือนในไลฟ์ ตัวปลอมตัวปลอม ทีมงานตัวปลอมนะฮะโอ้โห นะฮะ โอเคขอเสียงปรบมือกับทีมงานหน่อย นะฮะทีมงานเดี๋ยวก่อนไปรับของส่วนหน้าคุณก่อนนะเชิญลุกเลยนะฮะเออคุณนั่นอยู่ นะฮะ เราพยายามจะให้คุณชนะได้ อ่ะ แซมมี่เกรซพี่พงศ์คุณอันนะฮะแล้วก็ เอฟ ซี ที่น่ารักทุกท่านเริ่ม เริ่ม แน่ใจเหรอเพลงม
古公经理哈喽，冰冰经理的烟土拉萨古来你。
ขอเสียงคุยกันหน่อยเร็ว
当你的眼珠万当金当几东，帮啊真巴啦真巴，你我一定出。
เดี๋ยวนะ ระหว่างที่เรานะฮะเสียสละนะหรือว่าไงนะขอชุบนะ ขอชุบนะ เนาะ โอเคขอถ่ายรูปพอขอมอบของส่วนหน้าคุณให้กับแฟนคลับที่น่ารักด้วยเสียสละให้คุณได้เล่นต่อนะฮะ อ่าเสียสละให้คุณได้เล่นต่อ คุณจะเล่นต่อโอเคอ่า เอ ซี เอ ซี โอเค it's okay อ่า อ่าที่เราก็อ่า นะฮะอ่ะ แต่ว่าเรายังไม่เห็นพลังน้องเกมน้องแซมเลยกับพี่พงษ์เลยน้อยไปเก่งพลังน้อยไป พลังแซมนี่หนูพลังน้อยไปเวลาหนูเต้นหนูเต้นแบบนี้อ่ะ อ่ะโอเค อ่าโอเคนะเพื่อน you are you ready โอเค
อันนี้น้องไปถ่ายที่ที่นี่มานะคะ
มันมันเลยฮะมันมันเลยฮะ
ฟรี
หนักหนักเลยฮะเปิดเลย
Free Fun Travel ฝากเข้าไปติดตามให้หน่อยนะคะ
当มีพัน 的
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยว
一个地好酷。
รู้สึกไงแพ้สุด
ยอมให้ไปก่อน
ปกติยอมแบบนี้
ถ้าเป็นสาวก็ยอม
ปกติเป็นตัวเปิดเลยเหรอ
วันนี้ให้มาเปิดนะ
โอเคเดี๋ยวผมไปกับพี่พงษ์หน่อย นะเอาไม่เป็นไรครับเออคุณเป็นสาวสาวสามสาวสมีเกแล้วก็ในส่วนของยานด้วย นะครับพร้อมไหมพร้อมเริ่ม
TikTok เหรอ
ติ๊กตอก ติ๊กตอกค่ะ
帮都工厂不怕的不
โอ้ย
巴拉กันเขาก็คงเป็นที่สุดตัวที่ผมต้องยางสู้ต้องมองต้อง
<laughs> คุยอันโอ้ you good. How do you feel? นะฮะก็มัวแต่อวดสวยอยู่นะว่าสวยจริงนะฮะเป็นไง ไม่เป็นไรนะ อยู่ไหม โอเค โอ้ เขาบอกแล้วอย่าให้เรียนภาษาไทยเยอะมา รู้เรื่องหมดทุกเรื่องเลยตอนนี้มาก็เรียน มาเอาละครับ เจ้าของเจ้าแม่งานติ้งน้องเล็กและนะฮะเจ้าแม่แดนซิ่งน้องแซมมี่นะฮะ ให้ทิ้งช่วงตัวอย่างประมาณหนึ่งเมตรประมาณนี้ห่างไกลนะฮะเออ เออเก็ตห้ามเอามือแซมมี่ห้ามเอามือนะห้ามเอามือนะฮะเริ่มบางระจันบายไซคุยานนะฮะ โอ้ยบางระจันเนาะ
บันละจันเขาลบงปี
เก็ตห้ามเอามือนะ
ที่ปงตัวยานสุนงต้นตสี
เก็ตห้ามเอามือนะ
ข้าวตรงต้นไปลงแต่เป็นตัวปันตุ
ห้ามเอามือนะ สุดท้ายแล้วขอเสียงปรบมือให้กับผู้ชนะของน้องแซมมี่ด้วย นะเอาเขียนไม่ใช่มาบอกกันแต่เชิญน้องแซมมี่กับน้องคุยอันหน่อยครับนะฮะคุยอันนะฮะน้องเอฟนะฮะโอเคแซมมี่ครับเทคโฟโต้นะครับก็เป็นสักขีพยานนะครับรับมอบนะฮะของ สมนาคุณนะครับโอเค อ่าฮะสักครู่นะแซมมี่ครับแซมมี่ครับรู้สึกยังไงบ้าง
เหนื่อยค่ะ
ไม่สนุกเลย
ตื่นเต้นค่ะ
คิดว่าตัวเองจะชนะไหม
ไม่คิดว่าจะออกคนแรกเลย
โอ้โห นะฮะพอได้ชนะก็เลยรู้สึกว่าเหลือเชื่อ
ดีใจค่ะได้ชนะในงานพี่สาวเลย
โอเค มานะครับสักครู่นะครับเดี๋ยวก็เสร็จนะครับเดี๋ยวช่างภาพนะครับรบกวนนะทางด้านทางโน้นนะนะถ่ายรูปนี้นะครับเป็นที่ระลึกนะครับนะฮะโอเค นะครับแล้วก็คิดว่าเชิญนะฮะจากโรสตัสมูลค่าห้าร้อยบาทนะครับให้กับน้องเซมี่ขอเสียงปรบมือให้กับผู้ร่วมแข่งขันนะฮะเกมดนตรีทั้งสองรอบด้วย นะฮะไหวไหมอายุไม่ไหวไหม โอเคไหมมี เด็ก เบรกครับ five five minutes three minutes เออ three minutes นะโอเคเบรกเบรกเขาบอกว่าเบรกอีก five minutes นะนะครับโอเคเดี๋ยวเราระหว่างนี้เดี๋ยวเราจะไปเล่นอุปกรณ์นะครับเกมเหยียบลูกโป่งนี้เดี๋ยวเราจะได้เห็นชิงเหอยี่ยี่และ เอฟ ซี ที่คุณจิ้มมาร่วมเล่นนะครับประมาณสิบคนเดี๋ยวเราจะเหยียบลูกโป่งบริเวณนี้นะฮะแย่งกันว่าใครที่แบบชนะก็ได้ที่ voucher ไปเช่นเดียวกันสองรอบนะฮะให้ทีมงานเตรียมลูกโป่งด้วยนะนะเบรกครับไม่มีพัดลมไหมให้น้องเขาไหมมีพัดลมไหมนะครับมีพัดลมให้น้องเขาไหมนะมีพัดลมให้คุยกันไหมอ่าโอเคครับพี่ผู้ผมครับนะนะอ่านั่งพักก็ไม่โอเคเบรกเบรกโอเคโอเคนะครับ sit down เดี๋ยวสักครู่นะเดี๋ยวทีมงานน้องโทเน่นะครับก็ได้เตรียมลูกโป่งด้วยนะสิบลูกเป่ามาเลยสิบลูกนะฮะแล้วก็หนังยางด้วยนะฮะลูกโป่งสิบลูกนะครับเดี๋ยวเราจะให้ชิงเหอยิงยี่คุยกันไหวไหมคุยกันไหวไหมลูกแบบนี้มาขาได้ไหมไม่ยากเนาะให้มันเชียร์แล้วเนาะผมว่าใส่ชุดสีฟ้าด้วยแล้วมัดลูกโป่งใส่ขาไม่ได้เราเท้าสูงนะโอเคนะฮะให้วันพักแล้วกันนะฮะอยากดูเชียร์นะจะมีชิงเหอยียี่นะครับงั้นเราเล่นต่อเลยดีกว่าเขาพักเหนือนี่เออเออเอาก็เปิดเพลงคอเบาๆนะเพื่อสร้างความสนุกสนานด้วยระหว่างรอดูกันครับน่าจะได้เชียร์นะฮะบรรดาพี่สาวแล้วก็น้องๆเพื่อนร่วมเล่นเกมเหยียบลูกโป่งตอนนี้ระหว่างนี้รบกวนเปิดเพลงคลอเบาๆให้สร้างความสนุกสนานด้วยนะครับอ่าก็ดีครับก็ดีครับโอเคใช่นะครับเปิดเพลงคลอเบาด้วยนะตอนนี้เตรียมลูกโป่งด้วยนะประมาณสักยี่สิบลูกนะครับรอบละสิบลูกนะรอบละสิบลูกนะครับเราจะมัดใส่ขาผู้เข้าร่วมแข่งขันนะครับว่าใครจะเป็นผู้โชคดีนะที่ถูกเลือกมาแล้วก็เล่นไล่เกียบกันอ่าสักก่อนนะครับเล่นไล่เกียบกันนะฮะว่าใครจะเป็นผู้โชคดีเหลือคนสุดท้ายและคนนั้นจะเป็นผู้ชนะได้ของรางวัล voucher ไปเช่นเดียวกันแล้วก็ได้ถ่ายรูปคู่กับซิตี้เช่นเดิม
จะนอนแล้วได้อีกนิดนึง
นะครับช่วงนี้นะครับอินเทอร์เน็ตมีปัญหานิดหนึ่งไม่เป็นไรนะครับมีความสุขกับการถ่ายรูปกับน้องนะครับถ้าบางก็ขออภัยด้วยนะครับเพื่อนๆทุกคนนะฮะโอเคบอกได้นะครับถ้าเกิดยืนฟังครับนะฮะคือตอนนี้อินเทอร์เน็ต